ปัญหาในช่องปากเกิดจากการสะสมของเชื้อโรคยาสีฟันบูมนวัตกรรมยาสีฟันสมุนไพรไมโครเจลเพื่อความสะอาดอย่างล้ำลึกโดยไม่ทำให้ผิวเนื้อฟันสึกกร่อนเนื้อกว่าด้วยฟลูออไรด์เข้มข้น1,500 ppm ช่วยป้องกันฟันผุดได้อย่างมีประสิทธิภาพกำจัดการก่อตัวของหินปูนลดการละลายของสารเคลือบฟันอัดแน่นด้วยสารสก,กัดสำคัญเช่น คาโมมายล์ ile, ยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียในช่องปาก Propolis สช่วยลดการสะสมของคราบจุลินทรีย์ซึ่งเป็นสาเหตุของฟันผุ p e r s i m ิมอมีสารแทนนินที่ช่วยขจัดกลิ่นปากได้ดีผสมสารสกัดจากออยธรรมชาติสุดพิเศษสเปีย์มินออยเปเปอร์มินออยและยูคาลิปตัสออยเพื่อลมหายใจหอมสดชื่นยาวนาน12ชั่วโมงตลอดวันยาสีฟัน มยิ้มกันอย่างมั่นใจ